บอกว่ามีมีมีดกรีดขา มีมากมายเหมือนหนังสยองขวัญอย่างนั้นนะคะ มันไม่ใช่เรื่องจริง แล้วก็ให้ประชาชนรอ บอกว่าเดี๋ยวมีหลักฐาน แต่ว่าก็ไม่มีอะไรเลยสักอย่าง ให้เขาช่วยรีบออกมาเลย
อือฮึ
พวกเราห้าคนพร้อมเดินเข้าคุกให้เลยค่ะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ก็คงจะ ห้ามไม่ให้เขาฉี่มั้งคะ ถ้าห้ามทันน่ะนะคะ
แซนเปิดใจหมดเปลือก ถ้าย้อนเวลากลับไปคืนที่แตงโมตกเรือได้ เธออยากจะแก้ไขอะไร พร้อมกับฝากบอกถึงคุณลุงท่านหนึ่ง หยุดบูลลี่เพศสภาพ เพราะไม่เกี่ยวข้องกับรูปคดี เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ ประเด็นที่พี่แซนบอกว่ามีแต่คนเปิดแต่ไม่มีคนปิด อันนี้เรื่องราวที่เราอยากจะถามหรือสงสัยอะไรเนี่ยมันมันเป็นเรื่องอะไรคะพี่
เรื่องเจตนาของพวกเขาอะว่าเขาทำ เพราะอะไรเพื่ออะไร ถ้าเกิดเพื่อ ความหาความยุติธรรมให้ กับแตงโม แล้วก็ ทำเพื่อ ประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยก็โอเคแต่ว่า สิ่งที่เขาทำมัน สิ่งที่เขาเอาออกมาแล้วก็หลายๆอย่างมัน มันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วก็ให้ประชาชนรอบอกว่าเดี๋ยวมีหลักฐานแต่ว่าก็ไม่มีอะไรเลยสักอย่างสุดท้ายใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
ก็
ที่บอกว่าเป็นคดีฆาตกรรมใช่ไหมคะ
ค่ะ บอกว่ามีคลิปมีมีดกรีดขามีแบบ มากมายเหมือนหนังสยองขวัญอย่างนั้นนะคะ คือสุดท้ายแล้ว ไหนอะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คืออีกเรื่องที่ว่าท้ากันไปสาบาน ทำไมคะศาลหลักเมือง เขามีกฎว่าห้ามพวกเราคนบนคนบนเรือเข้าเหรอคะ ใช่ไหมคะซึ่งซันแล้วก็ห้าคนบนเรือพร้อมที่จะสาบานเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วทีนี้เขากล้าไหมอะคะ เขาอย่าเพิ่งอ้างอะไรเลยดีกว่านะคะแล้วก็แค่ไปสาบานด้วยกันก่อนดีไหม
อืม
ค่ะ
ถ้าเขาบอกว่ามีหลักฐานที่มันเกี่ยวโยงทำให้คดีเนี้ยเปลี่ยนเป็นคดีฆาตกรรมอะตัวเราและคนบนเรือเนี่ยกลัวหรือกังวลอะไรไหมคะ
อืมไม่มีอะไรที่พวกเราต้องกลัวเลยนะคะเพราะว่าพวกเราทราบความจริงว่ามันคืออุบัติเหตุในเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ ทุกคนอยู่ครบนะคะ แล้วก็ไม่มีใครมานั่งไฮเทคขนาดนั้น แล้วก็ มานั่งลบเปลี่ยนเวลาอะไรแบบที่เขาว่าหรอกค่ะ
อืม
คือมัน พี่นึกออกไหมคะว่าเพื่อนนัดกันไปทานข้าว แล้ว อืม ไม่มีใครคิดว่าเรื่องแบบนั้นจะเกิดขึ้นจริงๆทีนี้เนี่ย
ค่ะ
ทุกคนก็ตกใจพอหลังจากเกิดอุบัติเหตุอะเนาะ ก็เลยแบบ อาจจะแบบมีอะไรที่ทำพลาดกันไปบ้าง แบบไม่ได้อยู่รออะไรอย่างที่เขาว่าว่ากันไป ซึ่ง เราทุกคนเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น นะคะ จนถึงวันนี้ทุกคนก็ยัง ก็ทุกคนก็รู้สึกไม่ดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ แล้ว โดยเฉพาะซันเนี่ย ซันต้องพบจิตแพทย์เลยทุกวันนี้ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็น จากการโดนสังคมส่งมาด่าแบบมีคนส่งมาต่อว่าทุกวัน แล้วก็แบบ เจอข้อหาโดนเรียกว่าผู้ต้องหา จากเรื่องเนี้ย ซึ่งซันไม่ทราบว่าซันผิดอะไรตรงไหนหรอคะ แล้วทีนี้เนี่ย ล่าสุดก็มีผู้ใหญ่ อายุก็น่าจะมากกว่าคุณพ่อซันแล้วอะค่ะ ออกมาพูดเหยียดเพศดูถูก ทำให้เรารู้สึกไม่ดีกับตัวเราเองไปอย่างนั้นนะคะ บอก พูดว่าอะไรนะคะ บอกว่า ให้ไปจำลองเหตุการณ์แบบ น้องแตงโม อย่ายืนฉี่ อย่าใส่ชูชีพนะ เขาพูดเพื่ออะไรคะ เขา เขามีเจตนาอะไรที่พูดแบบนี้คะ
อืม คือพอเราฟังสภาพจิตใจเราก็แย่ลงหลังจาก สาม เดือนที่ผ่านมาถึงต้องพบจิตแพทย์
คือพบจิตแพทย์มาอยู่แล้วอะค่ะ อย่างต่อเนื่องตั้งแต่เกิดตั้งแต่เกิดเรื่องอะ
อืม ค่ะ ก็ต้องพบยาว ๆ เลยใช่ไหมคะ เพราะตอนนี้สภาพจิตใจก็ยังไม่ดีขึ้น
โอ้โห พี่ก็จากเรื่องที่เกิดขึ้นก็ ตกใจเนาะ แล้ว แล้วเป็นครั้งแรกที่เจออุบัติเหตุเห็นเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รอมานานให้เอาออกมา ช่วยรีบออกมา
อืม
อย่ายืดเยื้อ คลิปที่ฆาตกรรมอะไรที่เขาว่ากันนะคะ กรีดนู่นกรีดนี่อะไรแบบโหดร้ายทารุณหนังสยองขวัญในเวอร์ชั่นของเขาอะนะ ให้เขาช่วยรีบออกมาเลย
อือฮึ
พวกเราห้าคนพร้อมเดินเข้าคุกให้เลยค่ะ
อืม
ถ้าเกิดเราทำอะไรโหดร้ายแบบนั้นนะคะ
เรา ค่ะ เราสงสัยไหม เพราะที่ผ่านมาพยายามบอกว่ามันคืออุบัติเหตุตลอด แต่ทำไมมันถึงมีประเด็นฆาตกรรมแทรกขึ้นมาอะค่ะ
อันนี้ซันอยากถามเหมือนกันค่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ ทำไมถึงจะต้อง บิดเบือนเรื่องจากเรื่องจริงไปในทิศทางที่มันไม่ใช่อ่ะ คือ มันไม่ได้มีผลดีกับใครเลย แล้วก็ สงสารพวกเราบ้างเถอะ เข้าใจนะคะว่า พวกเราอาจจะทำอะไรที่ดู เรียกว่าอะไรคะ ดู ดูแบบ ไม่ถูกต้องใน หลายๆอย่าง หลายๆ ในหลายๆอย่างที่ว่า ทำไมถึงไม่อยู่รอ ทำไมอะไรอย่างนั้นน่ะ คือตกใจ ทุกคนตกใจจริงๆนะคะ คือเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เจอกับเหตุการณ์แบบ อุบัติเหตุฉุกละหุกแบบ แบบไม่ทันตั้งตัวแบบนั้น ทุกคนทำอะไรไม่ถูกอะ
อืม
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็คง จะ ห้ามไม่ให้เขาฉี่มั้งคะ ถ้าห้ามทันน่ะนะคะ
อืม ตอนนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ ผ่านมาแล้วหลังจากเผาร่างคุณแตงโมแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ยังมีบางทีก็ ก็ยังมีคิดถึงเขาบ้างอะเนาะ คือเพื่อนทั้งคนน่ะก็เราก็
อืม
ก็มี ก็มีคิดถึง แล้วก็ส่วน เรื่องอื่นๆตอนนี้ก็ อยากให้เพลาๆลงกันได้แล้ว อะไรที่มัน ไม่ใช่เรื่องจริงก็หยุด หยุดสร้าง หยุด หยุดทุกอย่างที่ว่ามันไม่ทำให้เกิดผลดีกับทุกๆฝ่ายอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้สุขภาพจิตของคนบนเรือก็ ฉันมั่นใจว่าไม่มีใครสุขภาพจิต โอเคได้นาน แบบไม่รู้ว่าจะได้อีกนานแค่ไหนพูดตรงๆอะนะคะ แล้วยิ่งมาเจอ
อืม
คุณลุงมาบูลลี่เพศสภาพอีกนี่คือแบบ เกินไปไหม เพราะว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับคดีเลย แล้วคุณ
อืม
จะให้คนแบบนี้มา ถามหาความยุติธรรมอะไรให้สังคมได้เหรอคะ ในเมื่อเรื่องแบบนี้เรื่องแค่เพศสภาพเขายังมานั่งเหยียดนั่งบูลลี่นั่งทำให้เขาแบบรู้สึกไม่ดีกับตัวเขาเองได้เลยอะค่ะ เขาจะช่วยเหลืออะไรใครได้อะคะ
อืม ค่ะ อย่างเรื่องกรณีที่พอมีเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ย หลายคนก็ขึ้นแฮชแท็กหาความยุติธรรมให้คุณแตงโม หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามองว่าในฐานะที่เขา เราเป็นคนในเรือด้วย อย่างเงี้ยค่ะ คือคิดว่าพี่โมได้รับความยุติธรรมไหมคะ หรือมันมีอะไรนอกเหนือจากนี้ไหม?
ฉันคิดว่า เอ่อ ให้คนที่เขาเขียนแฮชแท็กนั้นมาบอก มาตอบคำถามนี้ดีกว่า เพราะว่า สำหรับแซนเนี่ย ความยุติธรรมอ่ะมีไว้สำหรับทุกคนจริงๆ ไม่ได้มีไว้สำหรับแค่เฉพาะใครคนใดคนหนึ่งนะ คือความยุติธรรมมีไว้สำหรับทุกคน ไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่บนโลกอ่ะ คือไม่ควรจะต้องแบบ ความยุติธรรมหาความยุติธรรมให้คนนู้นคนนี้คนนั้น อ้าวแล้วพวกเราไม่จำเป็นไม่จำเป็นจะต้องมีหรือได้รับความยุติธรรมเลยเหรอคะ พวกเราทำอะไรผิดเหรอคะ
อืม ในตอนนี้มองว่า ห้า คนบนเรือยังไม่ได้รับความยุติธรรมเรื่องอะไรยังไงบ้างคะพี่แซน
<chuckles> เนื้อเรื่องก็คือเป็นไปตามที่ให้การหมดเลยทุกอย่างอะนะคะ แล้วก็ แล้วก็ได้ข้อหากันครบเลยเนี่ย พี่ว่ายุติธรรมไหม คือนะคะ เท่านั้นเอง คือยุติธรรมกับพวกเราคนบนเรือไหม
ขึ้น
แทนคนอื่นไม่ได้นะคะ แต่สำหรับแซนแล้วแซนก็รู้สึก รู้สึก ก็ ก็ ก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ก็รู้สึกเสีย ก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ หมายถึงว่า
อืม
อุบัติเหตุที่ไม่มีใครคาดคิด เราเสียเพื่อนก็เสียใจค่ะ
อืม หลังจากนี้จะใช้ชีวิตยังไงต่อคะพี่แซน
เราก็คงต้องใช้ชีวิตเราต่อเนาะ แบบเรายังมีชีวิต เราก็ยังมีชีวิตอยู่อะ ทุกวันนี้เราก็ต้องใช้ชีวิตของเราไปในแบบ แบบที่แบบ ก็ไปเรื่อยๆอะค่ะ ค่อยๆ ค่อยเป็นค่อยไปอะค่ะ ระวังตัวแบบระวังอุบัติเหตุอะไรให้มากขึ้น บอกตรงว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยคิดเลยว่าหลังเรือตรงนั้นอันตราย ไม่เคยคิดเลยจริงๆว่ามันอันตราย นึกออกใช่ป่ะคะ คือเป็นแม่น้ำ
อืม
คือไอเราคิด คิดว่าเราว่ายน้ำเป็น เรา เราไม่เคยคิดเลยว่าอันตรายจริงๆตรงนั้นตกไปตายนะ ไม่เคยคิดเลย จนหลังจาก หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุกันวันนั้น เลยรู้ ทำให้เรารู้ว่ามันอันตรายนะตรงนั้นน่ะ หมายถึงว่าอยู่ตรงนั้น ไม่ ไม่ ไม่ควรเดินไปนั่งยองๆ หรือว่าปัสสาวะหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนั้นน่ะ
อืม
ค่ะ
เหตุการณ์นี้เป็นฝันร้ายเลยไหมคะ
ก็ฝังใจมากกว่า ก็คิดถึงเนาะ ก็ยัง ก็ยังคิดถึงอยู่อะเนาะ คือถึงจะไม่ได้เจอกันบ่อย หรือว่าสนิทกันเหมือนตอนแบบสิบกว่าปีที่แล้วที่เจอกันตอนเด็กๆเจอกันบ่อยๆ แต่เราก็แบบ ก็เจอก็ยังรู้สึกสนิทกันเหมือนเดิม ทุกครั้งที่เจอก็หัวเราะก็มีรอยยิ้มเสมอๆอะค่ะ ก็คิดถึงอะ
อืม ก็ครบถ้วน มี มีตรงไหนอยากจะชี้แจงเพิ่มเติมไหมคะพี่แซน
ก็เรื่องการบูลลี่เพศสภาพ อยากขอร้องว่าควรหยุดเถอะค่ะ เพราะว่ามันยุคอะไรแล้วตอนเนี้ย แล้วฉันเคยทำอะไรให้คุณต้องโกรธแค้นหรือว่าอะไรขนาดนั้นถึง ถึงจงเกลียดจงชังเราขนาดนี้ เพราะเราไม่เคยรู้จักกับเขาเลยเป็นการส่วนตัว คุณกับเรายังไม่เคยเจอกันต่อ ต่อหน้า ไม่เคยคุยกันด้วยซ้ำ แล้วที่คุณทำกับเราขนาดนี้เนี่ย คุณมีเจตนาอะไรเหรอคะ เราทำอะไรให้คุณโกรธตรงไหนเหรอคะ คุณบอกเราได้นะคะ เราพร้อมจะขอโทษค่ะ แต่อย่าบูลลี่เพศสภาพกันแบบนี้เลยค่ะ มัน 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 มันนะ มันรู้สึกไม่ดีค่ะ มาเหยียดเพศ มาทำ มาดูถูกกันแบบนี้ มัน มันเกินไปอ่ะ คือไม่เกี่ยวกับคดี
คุณมองว่าจริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีด้วย
ใช่ ไม่เกี่ยวข้องกับคดี ไม่เกี่ยวข้องกับอะไรเลย แล้วเขาพูดมาได้ยังไงว่า ให้คุณแซนไปจำลองเหตุการณ์ไปยืน แต่อย่ายืนฉี่ท้ายเรือ อย่าใส่ชูชีพนะ พูดมาได้ยังไงอะคะ คุณบอกว่าคุณจะถามหาความยุติธรรมให้กับสังคมนี้ แต่ว่าสิ่งที่คุณทำคือดูถูกเหยียดหยามคนอื่นนะอยู่อะค่ะ สรุปคุณเป็นคนยังไงกันแน่